โอกาสที่จะชนะรัสเซียนั้นน้อยมากนะครับการทดสอบ อาวุธนิวเคลียร์โดยการยิงขีปนาวุธนะครับของรัสเซียคงเป็นคำตอบ นะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะบอกว่าเป็นการทดลองเป็นการชั่วคราวแต่นี่คงเป็นสัญญาณที่ดี นะครับที่จะทำให้เห็นชัดเจนว่าถ้าสหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโต้มีการเคลื่อนไหว หรือประเทศอื่นใดไปเข้าร่วมกับนาโต้อีกรัสเซียอาจจะยิงขีปนาวุธซึ่งเป็นอาวุธสุดท้ายที่ใช้ในการโจมตี นะครับอย่างไรก็ตามท่าทีที่เราเห็นหลังจากที่รัสเซียทำการทดลองขีปนาวุธนะครับติดอาวุธติดหัวจรวดนิวเคลียร์เนี่ย คงเป็นคำตอบชัดเจนนะครับว่าท่าทีของฝั่งสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนแปลงไป นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคว่ำบาตรพลังงานไม่ว่าจะเป็นการส่งอาวุธโดยเฉพาะจรวดนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มนะวันนี้ผมมาอยู่นอกสถานที่นะมาเปลี่ยนสถานที่ ในการที่จะ ทำคลิปนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศตอนนี้ตึงเครียดฮะ ถึงขั้นมีการทดลองนิวเคลียร์กันแล้วนะครับยิงขีปนาวุธติดอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียนะครับแกนนำตอนนี้มีการเคลื่อนไหวกันทั่วโลกเรื่องราวของการต่างประเทศแน่นอนจะส่งผลกระทบต่อพวกเรา นะครับการเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาเริ่มเปลี่ยนท่าทีพลิกลิ้นเรื่องของการ คว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียซึ่งกำลังส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจนะครับของฝั่งสหภาพยุโรปและกระทบไปทั่วโลกเลยทีเดียว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะปรากฏว่าเกาหลีใต้กับจีน นะครับก็จับมือประท้วงญี่ปุ่นนะครับหลังจากนาย คิชิดะส่งเครื่องสักการะไป ศาลเจ้ายากุสุนิที่อื้อฉาวกลางกรุงโตเกียว สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานตรงกันนะครับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นฟู มิโอะนะครับ คิชิดะนะครับได้ส่งเครื่องบวงสรวงสักการะไปยังศาลเจ้ายาสุกุนิที่อื้อฉาวและถือเป็นสัญลักษณ์ของอาชญากรรมสงครามของโตเกียวในสงครามโลกครั้งที่2และการส่งเครื่องสักการะ สร้างความไม่พอใจให้กับสองประเทศเพื่อนบ้านทั้งจีนและญี่ปุ่นที่มีการจับมือกันออกมาประท้วงทันทีนะเหตุการณ์หลักๆก็เกิดจากช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย นะครับญี่ปุ่นได้ทำการทรมาน นะครับคนเกาหลีและก็คนจีนเป็นจำนวนมากนะครับในขณะที่ควีนอลิซาเบธนะครับที่2ทรงฉลองนะครับ96พรรษาอย่างง่ายๆ สไตล์ส่วนพระองค์นะครับรักษาความนิ่งแล้วเดินหน้าต่อไป สมเด็จพระราชินีนาถนะครับทรงจัดฉลอง Happy Birthday เล็กๆนะครับเป็นการส่วนพระองค์นี่คือสไตล์นะครับพิเศษ ของพระองค์ที่ทรงรักษาแล้วนิ่งแล้วเดินต่อไปนะครับ เอมิลี่เนชนะครับบรรณาธิการข่าวราชวงศ์ของสำนักงาน โฮโลนะครับชี้ ประเด็นฮัลโหลนะครับขออภัยชี้ประเด็นไว้อย่างนั้นในภาพนั้นของ AP เป็นการแสดงถึงพระราชดำรัสบนพระราชบัลลังก์ในพิธีเปิดประชุมสภานะครับเมื่อ 18 พฤษภาคมปี 2016 ที่ผ่านมานะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของ Twitter ซึ่งปรากฏว่าลีออน มัสจะเข้าทำการยึดนะฮะปรากฏว่าทั้งบอร์ด Twitter และก็นักวิเคราะห์ต่างไม่มั่นใจ นะครับหากลีออน มัสนะครับ take over แล้วทิศทางอนาคต ของ Twitter นั้นจะสดใสหรือไม่ Twitter นะฮะดิ้นสุดฤทธิ์นะฮะที่จะขวางไม่ให้ลีออน มัสเข้าไปถือหุ้นที่เหลืออยู่สะท้อนความกังวลเกี่ยวกับ ทิศทางอนาคตของเจ้าพ่อนะครับ เทสลาที่อาจพาไปมากกว่าผลตอบแทนที่จะได้รับนะนั่นก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ลีออน มัสเข้าไปทำการยึดเพราะว่า Twitter นั้นโจมตีลีออน มัสอย่างหนักในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดน อนุมัติ เพิ่มงบช่วยยูเครนทางทหารโดยจัดส่งอาวุธปืนใหญ่หนักนะครับให้ด้วยปูตินประกาศนะครับชัยปลดปล่อยนะครับเมืองมาริอูโปนะฮะซึ่งทำการตรวจยึดเรียบร้อยนะครับและยึดที่มั่นสุดท้ายบริเวณโรงถลุงเหล็ก นะครับวลาดิเมียร์ปูตินได้อ้างชัยชนะในการรบครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามยูเครนในคราวนี้นะครับได้ประกาศว่าสามารถทำการปลดปล่อยเมืองมาริอูโปได้สำเร็จนะครับหลังจากปิดล้อมเกือบ2เดือน ลั่นไม่จำเป็นจะต้องบุกถล่มนะครับโรงงานเหล็กที่เป็นที่มั่นสุดท้ายของนักรบเดนตายฝ่ายยูเครนแต่จะปิดล้อมจนกว่าจะยอมจำนนเองส่วนทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดน ประกาศอนุญาตให้ ช่วยเหลือนะครับทหารของยูเครนอีก800ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยจัดส่งปืนใหญ่นะครับ ขนาดหนักไปด้วย สำหรับแดนหมีขาวก็เปิดการรุกครั้งใหม่นะในฝั่งของตะวันออกตอนนี้ใช้กลยุทธ์การปิดล้อมเป็นสำคัญนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ปรากฏว่าราคาน้ำมัน ขึ้นนะครับหลัง EU ยังคง คิดแบนพลังงานของรัสเซียนะครับในขณะที่หุ้นสหรัฐอเมริกากำลังแย่ลงนะครับทองคำตอนนี้ก็ปรากฏว่าปิดลบ ราคาน้ำมันปรับขึ้นนะครับหลัง EU นะครับ ทบทวนความเป็นไปได้ในการห้ามนำเข้านะครับพลังงานจากรัสเซียส่วนวอลล์สตรีทปิดลบนะครับเฟด ส่งสัญญาณอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกรอบเร็วๆนี้นั่นหมายความว่าเกิดอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาแน่นอนขณะที่ทองคำขยับลงนะครับวันที่3ติดต่อกัน นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสหรัฐอเมริกาไม่เชื่อนะครับรัสเซียจะเข้าทำการยึด มาลีอูโปได้ประสบความสำเร็จนะครับเซเลนสกี้วอนโลกส่งอาวุธหนักเพิ่มเติม สหรัฐอเมริกาเชื่อว่าคำกล่าวอ้างของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียอ้างว่าสามารถยึดมาลีอูโป นะครับเมืองท่าที่ถูกทำการปิดล้อมของยูเครนอย่างเบ็ดเสร็จ อย่างเป็นทางการเป็นการบิดเบือนในขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครน เรียกร้องให้ส่งอาวุธหนัก ให้กับ ประเทศเขาเพิ่มเติมเพื่อสร้างความอยู่รอดจากการรุกรานนะครับของ ยูเครนที่รัสเซียกำลังดำเนินอยู่แต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับสหรัฐอเมริกากลับพลิกลิ้น นะครับเตือนยุโรปแบนพลังงานของรัสเซียเสี่ยงทำลายสภาวะเศรษฐกิจของโลกนะครับหลังราคาตอนนี้พุ่งไม่หยุด มาตรการการนำเข้าน้ำมันและก๊าซนะครับธรรมชาติจากรัสเซียและยุโรปส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยไม่ตั้งใจจากคำเตือนของเจเน็ต เยเลนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาแม้ที่ผ่านมาอเมริกันจะพยายามกดดัน ยุโรปนะครับยุติการพึ่งพาพลังงานจากมอสโกนะครับลงโทษกรณีของยูเครนแต่ที่ทำก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนั้น แย่ลงนะครับในขณะที่รัสเซียก็มีการเอาคืน นะครับมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับมีการประกาศห้ามมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับเจ้าของ Facebook นั้นเดินทางเข้ารัสเซียอย่างเป็นทางการ รัสเซียประกาศกำหนดการห้ามเดินทางเข้ามาเยือนนะครับของรองประธานบริษัทมาร์คซักเกอร์เบิร์กกามารานะครับซักเกอร์เบิร์กนะครับ CEO ของ Facebook รวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงชาวอเมริกันและแคนาดาอีกหลายสิบคนตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรที่มอสโกถูกกำหนดเล่นงานกรณีการรุกรานยูเครนนะซึ่งปรากฏว่าการเดินทางเข้ามามีอเมริกันชน 29 คนและก็แคนาดา 61 คนนะมีคำสั่งห้ามอย่างเป็นทางการนะที่จะเดินทางเข้ามายังรัสเซีย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พลิกอีกนะฮะแก้ข่าวพันธมิตรแค่ส่งอะไหล่ ไม่ได้ส่งมอบเครื่องบินไปให้ทางยูเครนสู้กับรัสเซีย กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาถอนคำพูดที่ระบุว่าพันธมิตรได้มอบเครื่องบินแก่ยูเครนเพิ่มเติมโดยแจ้ง ความจริงว่ามันเป็นเพียงอะไหล่ที่ส่งมอบให้กับเคียฟนำไปใช้ในเครื่องบินที่มีอยู่สำหรับการสู้รบ กับกองทัพของรัสเซียเท่านั้นนะครับซึ่งมีการประเมินนะฮะว่าถ้ามีการทำสงครามขึ้นมานาโต้ทั้งหมด ไปทำการสู้รบกับรัสเซียนาโต้ประเมินแล้วนะครับว่าจะไม่สามารถสู้กับรัสเซียได้ ในขณะที่องค์การอนามัยโลกก็รับรองยาเม็ด นะครับโควิดของไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริการักษาคนไข้เสี่ยงสูงได้นะครับบริษัทหวังจะฟันกำไร 22,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับภายในปี 2565 องค์การอนามัยโลกนะครับรับรองยาเม็ดโควิด -19 ของไฟเซอร์กับกลุ่มคนไข้เสี่ยงสูงนะครับหลังการวิเคราะห์ข้อมูลทดลอง ของหน่วยงานนะครับสหประชาชาติแห่งนี้พบว่า ยาเม็ดดังกล่าวลดความเสี่ยงที่จะรักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างมาก นะครับแล้วก็เป็นที่ฮือฮาอีกนะครับก็ปรากฏว่าเยเลนนำประธานเฟดของสหรัฐอเมริกาหรือธนาคารกลางและคนอื่นทำการ walk out นะครับจากการประชุม G20 นะครับประชุมเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับระหว่างเครมลินขึ้นพูดเตือนเพื่อนยุโรปแบนพลังงานรัสเซียกระทบเศรษฐกิจแต่ต้อง ลดการพึ่งพา สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเจเน็ตเยเรนนะครับ เตือนยุโรปในการประชุม G20 ที่วอชิงตันดีซีว่ามาตรการแบนพลังงานของรัสเซียจะส่งผลกระทบอย่างไม่ตั้งใจต่อสภาวะเศรษฐกิจของตนเอง แต่ย้ำว่าอย่างไรก็ตามยุโรปยังจำเป็นต้องลดการพึ่งพาเกิดขึ้นหนึ่งวันหลังจากเยเรนนะบอยคอตรัสเซีย นำประธานเฟด เจอโรมพาวเวลนะครับและคนอื่นๆเดินทางออกจากที่ประชุมนะครับ ในขณะที่ตัวแทนเคมลินนะครับขึ้นพูดวิดีโอคอลนะครับเป็นเวลาไม่นาน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นเป็น2กรณีตอนนี้ถึงขั้นไหนถึงขั้นมีการยิงขีปนาวุธติดอาวุธนิวเคลียร์ทำการทดลองกันละทดสอบกันละนะครับรัสเซียทำแบบนี้ละ มาริอูโปนะครับ รัสเซียประกาศว่าทำการยึดครองได้อย่างสมบูรณ์แต่สหรัฐอเมริกายืนยันว่าไม่สามารถยึดครองได้ยังคงไม่ยอมรับ นะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาบอกว่ามีการส่งเครื่องบินพร้อม ยุทโธปกรณ์อื่นๆไปทำการสนับสนุนรัสเซียแต่ปรากฏว่าตอนหลังสหรัฐอเมริกาพลิกลิ้นบอกว่านะครับส่งเพียงอุปกรณ์นะครับสำหรับเครื่องบินให้กับทางยูเครนเท่านั้น นะครับก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และประธานาธิบดีโจไบเดนแต่ปรากฏว่าคราวนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับของสหรัฐอเมริกาบอกว่าการ คว่ำบาตรรัสเซียจะส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจ ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานเนี่ยอย่างไม่ได้ตั้งใจนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันสังเกตให้ดีเรื่องของโควิด -19 ไฟเซอร์เป็นประเทศแรกของโลกนะครับซึ่งเป็นประเทศของสหรัฐอเมริกา สามารถรักษา ค้นพบยารักษาสำหรับผู้ป่วยเสี่ยงสูง นะครับได้เป็นครั้งแรกและองค์การอนามัยโลกได้มีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการ นะครับซึ่งเขาก็โกยหวังว่าเฉพาะปี 2565 เนี่ยหรือ 2022 เนี่ยจะโกยเงินได้ถึง 2,200 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่ายากแหละไม่ว่าจะเป็นนาโต้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหรัฐอเมริกาที่จะสามารถ เอาชนะ นะครับรัสเซียได้ การยอมรับอย่างเป็นทางการของนาโต้ที่มีการประเมินว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมามีการสู้รบกัน นะครับโอกาสที่จะชนะรัสเซียนั้นน้อยมาก นะครับการทดสอบ อาวุธนิวเคลียร์โดยการยิงขีปนาวุธนะครับของรัสเซียคงเป็นคำตอบ นะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะบอกว่าเป็นการทดลองเป็นการชั่วคราวแต่นี่คงเป็นสัญญาณที่ดี นะครับที่จะทำให้เห็นชัดเจนว่าถ้าสหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโต้มีการเคลื่อนไหว หรือประเทศอื่นใดไปเข้าร่วมกับนาโต้อีกรัสเซียอาจจะยิงขีปนาวุธซึ่งเป็นอาวุธสุดท้ายที่ใช้ในการโจมตี นะครับอย่างไรก็ตามท่าทีที่เราเห็นหลังจากที่รัสเซียทำการทดลองขีปนาวุธนะครับติดอาวุธติดหัวจรวดนิวเคลียร์เนี่ย คงเป็นคำตอบชัดเจนนะครับว่าท่าทีของฝั่งสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนแปลงไป นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคว่ำบาตรพลังงานไม่ว่าจะเป็นการส่งอาวุธโดยเฉพาะจรวดนะครับไปให้ฝั่งของ ยูเครนท่าทีของสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนแปลงไปทันทีเลยนะครับหลังจากที่มีการ ทดลองนะครับขีปนาวุธติดอาวุธนิวเคลียร์นะครับเกมตอนนี้นะครับเข้าสู่จุดแตกหักและยังกำลังเข้าสู่กระบวนการแตกหักส่งผลกระทบอะไรต่อพวกเราบ้างเศรษฐกิจสังคมการเมืองเศรษฐกิจแน่นอนเรื่องของราคาน้ำมันราคาทองราคาหุ้น นะครับเรื่องของเงินคริปโตเงินดิจิทัลต่างๆส่งผลกระทบไปหมดนะครับในฝั่งสหภาพยุโรปตอนนี้หนักอัตราเงินเฟ้อกำลังพุ่งสูงขึ้นการประชุมของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดนะครับที่จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับให้เพิ่มสูงขึ้นนั่นส่งผลทำให้นะครับการลงทุนในสหรัฐอเมริกาจะน้อยลงและที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับจะส่งผลทำให้เศรษฐกิจของโลกเกิดความปั่นป่วนเกมตอนนี้สหรัฐอเมริกานะครับกำลังลากยาวเพื่อที่จะดึงเกมของรัสเซียให้เดินเกมในการทำสงครามให้ยาวที่สุดเพราะสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าการทำสงครามครั้งนี้จะทำให้รัสเซียนั้นอ่อนแอลงแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วกลับตรงข้ามกันนะครับส่งผลทำให้รัสเซียจีนนั้นมีความเข้มแข็งมากขึ้นและฝั่งสหภาพยุโรปกลับจะอ่อนแอลงนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน